สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรามานำเสนอคุณสมบัติที่สำคัญของนักวิจัย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
1. ความอยากรู้อยากเห็น จิตใจที่อยากรู้อยากเห็นและความสามารถในการมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองที่แตกต่างกัน เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้วิจัยเก่งขึ้น ผู้วิจัยที่ดีจะสังเกตโลกที่อยู่รอบตัว และเปิดรับความเห็น ความเป็นไปได้ใหม่ๆ 2. การคิดอย่างมีวิจารณญาณ นักวิจัยที่ประสบความสำเร็จ สามารถคิดอย่างมีวิจารณญาณเกี่ยวกับข้อมูลที่รวบรวมได้ในขณะที่อ่าน เกี่ยวกับการพัฒนาใหม่ๆ ในสาขาของตนเองและสาขาที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของนักวิจัยที่ดี
3 นะคะ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ตามปกตินักวิจัยต้องใช้สมองในการคิดมากกว่าวิชาอื่น ๆ เพราะในการวิจัยนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ความคิดของนักวิจัยอันจะก่อให้เกิดความรู้และเทคนิควิธีการใหม่ ๆ ขึ้นมาได้ การดัดแปลงการที่มีผู้ใช้กันอยู่แล้วมาปรับปรุงใช้ ก็ถือได้ว่า 4 นะคะ ความเป็นกลาง การปลูกฝังแนวคิดเดิมๆ เป็นอันตรายต่อการวิจัย หลีกเลี่ยงการยั่วยุให้เกิดการสรุปผลไม่ได้หรือใส่ความลำเอียงส่วนตัวเข้าไปในการวิจัย ซึ่งจะส่งผลต่อการวิจัยในระยะยาว
5. จิตวิญญาณแห่งความร่วมมือ นักวิจัยที่ดีควรมีจิตวิญญาณแห่งความร่วมมือ คือ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี เพราะการแลกเปลี่ยนและร่วมมือกับนักวิจัยคนอื่น จะช่วยพัฒนาแนวทางใหม่ๆ ทำให้การวิจัยก้าวหน้า สร้างชื่อเสียงและขยายประโยชน์ของผลงานสู่ผู้คนในวงกว้าง 6. ทักษะการสื่อสาร นักวิจัยที่ดีต้องมีทักษะการสื่อสารที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพเพื่อถ่ายทอดผลงานการวิจัยให้เข้าใจง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนรายงาน การนำเสนอผลงาน หรือการขอทุน โดยสามารถอธิบายได้ทั้งกับผู้เชี่ยวชาญและคนทั่วไป ทำให้ผลงานได้รับการยอมรับในวงกว้าง
7 นะคะ ความใส่ใจในรายละเอียด คุณสมบัติที่สำคัญประการหนึ่งของนักวิจัยที่ดี คือความพิถีพิถันในการทำงาน นักวิจัยต้องใส่ใจทุกรายละเอียด ตั้งแต่การออกแบบ การทดลอง การวิเคราะห์ข้อมูล การเขียนและส่งต้นฉบับเพื่อตีพิมพ์ คุณลักษณะที่สำคัญนี้จะช่วยให้มั่นใจได้ว่าการวิจัยมีความถูกต้อง ทดสอบได้และเชื่อถือได้ และยังมีการเพิ่มโอกาสให้ได้รับการยอมรับจากต้นฉบับอีกด้วยค่ะ 8 นะคะ ความภาคเพียรและความยืดหยุ่น การวิจัยอาจเป็นกระบวนการที่ยาวนานและยากลำบาก โดยมีอุปสรรคและการเปลี่ยนแปลงมากมาย ข้อกำหนดที่สำคัญประการหนึ่งในการวิจัยคือ ความสามารถในการปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ และสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป และอดทนแม้ว่าจะเกิดอุปสรรคและความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อปรับแผนการรับมือกับความท้าทายโดยตรง และอดทนในขณะที่ก้าวไปข้างหน้าเพื่อบรรลุเป้าหมายค่ะ 9 นะคะ เน้นการดูแลตนเอง ความวิตกกังวล ความเครียด และปัญหาสุขภาพจิต เป็นเรื่องปกติในหมู่นักวิจัยที่ประสบความสำเร็จจะจัดการปัญหานี้ได้ดีขึ้นโดยการใช้ชีวิตให้มีความสมดุล การตระหนักรู้ถึงจุดอ่อนจุดแข็งของตนเอง และใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์ เพราะถือเป็นกุญแจสำคัญในการเป็นนักวิจัยที่ดีค่ะ
และกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ